มาจ้าวันนี้จะตำส้มตำนะคะ เห็นบ่ค่ะ ตำส้มตำ เดี๋ยวตำส้มตำให้แหลกก่อน เสร็จแล้วเราก็ปรุงเครื่องปรุงนะคะตำแหลกแล้ว
เยอะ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 
เดี๋ยวให้ปรุงเครื่องปรุงก่อนจ้า
มาดูไก่ว่า
ผงนัว
เร็วหน่อย
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เร็ว
เราใช้น้ำมะนาวเป็นขวด น้ำตาล น้ำตาลนะคะ นี่ ไม่พอเดี๋ยวเราก็ไอ้นั่นใหม่เนาะ โคเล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  ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ เหมือนจะไม่หวานเนาะใส่ นี่อีกนิดนึง พอ ปิดแน่นๆเด้อ แล้ว ก็เอามะละกอใส่ค่ะ เครื่องที่เราเตรียมพร้อมไว้ มะเขือเอาไว้กิน จะไม่ตำใส่เนาะ ชิมดูก่อน แซ่บแล้วค่ะ นี่ เตรียมตัวตัก เราจะตักใส่นี่นะ ปุ้มปุ้มกับพ่อ ปุ้มปุ้มกับพ่อ เราจะตักใส่เลยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันเด้อ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมากินกับแม่น้องปุ้มปุ้มนะคะ นี่ กับช่องหาอยู่ พาเที่ยวหาอยู่หากินนะคะ โอ้ จะลืมชื่อช่องของตัวเองละ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ